แต่นี่บ่ทันเข้า
ถึงแล้วครับ เอาละครับ เรามาดูอาหารการกินวันนี้
สาวสวยสุดยอดลำเพลินไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงณสนามวัดเนื่องจำนงอย่าลืมอย่าลืมแล้วพบกันเยอะคืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้พลาดไม่ได้กับความยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงบนเวทีกว่า
กับแกล้ม
130 ชีวิตแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่ 24 พบกันแน่นอนตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเรามีนัดกับความยิ่งใหญ่บนเวทีการแสดงณวัดเนื่องจำนงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
หมูลวกจิ้ม
เข้าสู่บริเวณงานการเพลินแห่งนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง 24 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญพบกับความยิ่งใหญ่อลังการทีมงานการแสดงกว่า 130 ชีวิตบนเวทีการแสดงแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่
หอมบักแตงพี่น้อง ลำไยด้วย
24 พฤศจิกายนนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเรามีนัดกันกับความยิ่งใหญ่อลังการจากศิลปินสาวสวยสุดยอดลำเพลินไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงณสนามวัดเนื่องจำนงอย่าลืมอย่าลืมแล้วพบกันเยอะคืนวันที่
มาด้านนี้ส้มตำปากระเบิด
24 พฤศจิกายนนี้พลาดไม่ได้กับความยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงบนเวทีกว่า
มาทางนี้เป็นยำพี่น้อง
130 ชีวิตแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่
สดๆอะ สดๆเลยครับพี่น้อง
24 พบกันแน่นอน
หอยนางรมนะครับ
ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเรามีนัดกับความยิ่งใหญ่บนเวทีการแสดงณวัดเนื่องจำนงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
น้ำลายแตก สารคาม วัดเนื่องจำนงครับพี่น้องวัดใหญ่ครับ หลากหลายครับพี่น้อง คนกำลังมาย่างซื้อแนวกิน กินแลงครับพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ฮอดตี 2ครับมื้อนี้ครับ
าวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เริ่มตั้งแต่เวลา1
เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ
ทุ่มตรงเป็นต้นไป เรามีนัดกันกับความยิ่งใหญ่อลังการจากศิลปินสาวสวยสุดยอดลำเพลินไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงณสนามวัดเนื่องจนงอย่าลืมอย่าลืมแล้วพบกันเด้อคืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้พลาดไม่ได้กับความยิ่งใหญ่อลังการ งานแสดงบนเวทีกว่า 130 ชีวิตแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายา นางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้ คือวันที่ 24 พบกันแน่นอน ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป เรามีนัดกับความยิ่งใหญ่บนเวทีการแสดงณวัดเนื่องจำนงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
มีเวทีกลางด้วย All New
แม่สิไปเอาของอยู่รถก่อน
สิแล้วล่ะพี่น้อง ต่างกลับว่าเอาเสียงผู้ใดบางหันเสียงผู้ใด เสียงผู้ใดบางหันนี่ จุดโฆษณาเสียงผู้ใดบางหันนี่
4 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญพบกับความยิ่งใหญ่อลังการทีมงานการแสดงกว่า 130 ชีวิตบนเวทีการแสดงแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่
ปูสาดแล้วพี่น้องปูสาดแล้ว บรรยากาศยามแลงๆครับ
24 พฤศจิกายนนี้เริ่มตั้งแต่เวลา1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป เรามีนัดกันกับความยิ่งใหญ่อลังการจากศิลปินสาวสวยสุดยอดลำเพลินไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงณสนามวัดเนื่องจนงอย่าลืมอย่าลืมแล้วพบกันเจอคืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้พลาดไม่ได้กับความยิ่งใหญ่อลังการงานแสดงบนเวทีกว่า
สวัสดีครับรถตู้
130 ชีวิตแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอลโชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลาดไม่ได้คืนวันที่
สวัสดีครับ โอ้ยเปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์แท้เนาะ
24 พบกันแน่นอนตั้งแต่เวลา1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป เรามีนัดกับความยิ่งใหญ่บนเวทีการแสดงณวัดเนื่องจำนงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
บ่ได้ยินดอก บ่ได้ยินดอก
ก็เลยได้เป็นทีมไล่ครูบุญสาวน้อยพี่น้อง จูดี้
ไลฟ์สด ไลฟ์สดบ่ครับ
เอ็ดดีไลท์โปรดักชั่น คอยอ่านอยู่
ก็บ่ถามเด้จูดี้อิหยังก็บ่ว่า
จูดี้อีหยังนั่น
จูดี้โปรดักชั่นครับผม
จูดี้โปรดักชั่นนะครับ ไลฟ์สด
จูดี้สตูดิโอ
นะครับเพจเพิ่นก็มีพี่น้องเพจเพิ่น
ขอเชิญพบกับความยิ่งใหญ่อลังการทีมงานการแสดงกว่า
เดี๋ยวบ่ค่อยมีเวลาลงหรอกครับ
130 ชีวิตบนเวทีการ
แม่น
แต่เวลานอนก็บ่ค่อยมี
แสดงแดนเซอร์สาวสวยลำเพลินไอดอล
งานหลาย
สาวว่าหันนี่สอดแจ้งอยู่เด้ว่าหันนี่
โชว์น้องอุ๋งอิงฉายานางฟ้าหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพ
โอ้ ก็สิบ่ได้นอนน่ะสอดแจ้งหั้นล่ะ มื้อนี้ตี 2 แน่นอนอยู่
โดยประมาณ
แม่น
บ่ตี 1
อันนี้ประกอบโดรนบ่
กล้องเดินครับ
เอาโดรนก็บ่มีปีก โอ้ ขึ้นบ่เนาะนี่
ขึ้นนี่บ่ขึ้นหนักท้อง
บินขึ้นบ่นะ ใครอยู่หนักท้องว่าจะหนักแนวอื่น
ยังใส่ชุดแต่มื้อวาน
ฮะ
ชุดเก่าแต่มื้อวาน
มื้อวานใส่คราวเดียว มื้อนี้ก็เลยใส่ใหม่
อยากถ่ายคลิปเบิดคืน
บ่ล่ะ มาหาจำชุดเด้อ ซื้อสองตัวก็ได้ตัว
ชุดนี้เซเว่นนี่
โดนแกล้งแล้วเนี่ย
จำได้อยู่
อิหยัง
ซื้อเซเว่นนี่
บ่ล่ะ เซเว่นดี เซเว่นดีกว่านี้อยู่ กระดุมตายไว้แล้วนี่
ตอกขาวหรือตอกลีลา
เอ้า ก็ได้อันแนวมัดเข่า
ฮะ
ก็ได้แนวมัดเข่า
โอ้ย
ตอก พามพาม
ขึ้นออกแล้ว
ไปไส
เปียกหอย
ฮะ ไปหัวบ่
มันบ่เปียกหอย
บ่แม่นมุกเปียกหอยว่าซั่น หัวให้แหน่
เอ้ย บ่เปลี่ยน
อันข้อยบ่ได้เว้าดอก รถแห่เว้าแทน
ทองเนี่ยมึงใส่ก็ใส่บ่ถืกแล้ว
เอาเล่นใส่กันบ่มื้อนี้
ปะทะ
อีนางหางเครื่องขึ้นแต่งหน้าแล้ว เล่นใส่นี่นำบ่ มึงจั่งใด
บ่ล่ะ
เวทีนี้น้องชมพู่นะครับ เสิร์ชแบนด์วันที่ 27 ลอยกระทง แม่น 27 เจอกับเสดิร์ดแบนด์นะครับ น้องชมพู่ แม่น ชมพู่ สุภาวดีเสดิร์ดแบนด์นะครับ
FC ครับ FC
แต่ว่าวันนี้เจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ก่อนนะครับวันนี้ 1 ทุ่มโดยประมาณถึงตี 2 โดยประมาณนะครับ เจอกันอย่างจวดจ้าดฟาดบึ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ทุ่ม 1 เป็นต้นไปนะครับ เอาเสียงผู้ใดว่าหั่น
เสียงผู้ใดครับ
จากคุณ
จำเสียงเจ้าของบ่ได้
เอา จำบ่ได้ ปีกายแล้วอ้วนกว่านี้
แบตโทรศัพท์มาบลูทูธเนี่ย แบตโทรศัพท์เบิด
นี่หยัง
แบตโทรศัพท์เบิด เอามาบลูทูธเนี่ย
โอ้ย แบตคือสิบลูทูธได้ ถ้าสั่นก็มาแอร์ดรอปนะสั่น
หนักเลย
เอาไอโฟนมาแอร์ดรอปใส่อันวีโวเนี่ย เอาพี่น้อง พ้อกันทางกลุ่มปิดครับ สวัสดีครับ